โอ้โหเริ่มเกมมาหลุดเลยยังไม่ทันได้เล่นเลย
ไป
ตายเถอะ
ไปเลยไหมหรือยังไง
เออคนครบ8 คนแล้วนี่ครับกดเลยก็ได้ครับ
ครบแล้วไปเลยครับ
ปิดไมค์ได้แล้วนะครับคุณเจนะครับปิดไมค์ด้วยนะครับ
ป้าแตนเดี๋ยวตามประกบให้
ก็กบแน่นๆเลยวันนี้ก็ถ่วงน้ำ
แค้นกูเหรอ
เอาอีกแล้วบรรเลงเพลงแล้วพม่า ใช่ปะวะ เออ เฮ้ยทำยังไงดีวะกู
เฮ้ยมีห้องอุกกาบาตเจอแล้ว
ไม่ป้าแตนผมโดน
เจอที่ไหน
ห้องชีพจรครับ
เอ้าสอง
โอ้ห้องชีพจรเลยเหรอ
สองเลยเหรอสองเลยเหรอ
ผมเจอสีเหลือง
อ่า
ผมอยู่ห้องฆ่าเชื้อข้างล่างสุดเลยพี่
ตายอยู่ห้องอุกกาบาต
เฮ้ยอันนี้ผมขอพูดได้นะผมรับ ไม่เชิงรับประกันแต่คือผมเห็นสีฟ้าอ่อนอะ อยู่ตรงห้องไอ้นี่ห้องกล้องวงจรนะ
ใช่
ใช่ฟ้าอ่อนอยู่
ผม
ห้องวงจร
ผมดูกล้องวงจรอยู่เห็นสีเหลืองตาย
ใช่ผมยืนดูอยู่ ตอนนี้น่าจะไว้ใจสีฟ้าอ่อนได้ตอนนี้ ผมว่า
ตอน
มัน
หรือเปล่าวะ
แรกจะ skip กับขาวแล้วแต่ว่าแบบมันมี quest น้ำมันไงก็เลยไปทำน้ำมันซ้ายขวาแล้วก็อยู่คนเดียวตลอด เห็นสีฟ้าเดินเข้ากล้องวงจรปิดไปแล้วก็สีม่วงเดินตามเรามาหลังจากที่เราทำ quest น้ำมันเสร็จ
ใครอยู่ใกล้กับสีเหลือง
แล้วเราก็ไม่รู้อะไรอีกเลย
ใครอยู่ใกล้กับสีเหลือง
ไม่ผมไม่เห็นเลยอะคือเอ๊ะ สีเหลืองล่าสุดเหรอ
ใช่
พี่จำได้ป่ะสีเหลืองล่าสุดที่ผมเห็นคือก่อนที่ไอ้น่ะก่อนที่ไอ้มันจะให้ไปแตะมืออะ คือตอนนั้นเราอยู่กันสามคนคือสีน้ำเงิน
แล้ว ผมก็เห็นสีเหลืองเดินกับพวกพี่สามคนเมื่อกี้ใช่ไหมพี่
ผม ใช่คือที่ผมอยู่อะผมจะอยู่กับสีน้ำเงิน
อ่ะ ผมดูกล้องวงจรเห็นสีเหลืองตายอ่ะ
ดำม่วง
อืม
ใช่เหรอ แต่คือตอนนั้นที่เดินกันอยู่อะผมเดินกับสีน้ำเงินสีม่วงแล้วก็ลุงผมสีดำแล้วก็สีเหลืองก่อนที่จะไปแตะมืออะ ตั้งแต่แตะมือก็คือแยกกันแต่ผมรู้ว่าน้ำเงินนะแตะมือด้านขวาอยู่ผมเลยเดินไปแตะด้านซ้ายแต่ว่ามีคนแตะก่อน
เราตัดมือด้านซ้าย
อ๋อ
quest น้ำมันตรงนั้นพอดีใช่
อ๋อ
โอเคโอเค
อีกสองคนว่าไง
อืม
อืม
น่าสงสัยนะ
สงสัยใครอ่ะพูดเลยสงสัยใครพูดเอ้า
ไม่บอก
เดี๋ยวก็แพ้หรอก
ไม่
เอายังไงครับพี่
คือถ้าบอกเดี๋ยวตาหน้าหนูตายไวไงไม่ได้
เอาก็จะได้รู้ไงว่าคนนั้นไปฆ่าไงเออ
ใช่พี่
ไม่คือบางทีฆาตกรไม่สองตัวไอคิวไง บางคน
อะไรเหรอ
ไม่คือถ้าสมมติพูดไปว่าเออเนี่ยสงสัยคนนู้นเดี๋ยวฆาตกรไม่ไปฆ่าปุ๊บคนที่พูดอาจจะโดนคิดว่าเป็นเว้ยฆาตกรมันจะเล่นอย่างนี้จริงๆอะ
อื
อื
ม
ม
น่าสงสารป้าแตนมากเลย
<laughs> Skip ไหมครับหรือยังไงครับหรือว่าจะ
skip ก็ได้ครับ
อย่ามาร้อนถึงฉันนะ
ยอมโหวต
ที่ double kill นี่แห้งเลยนะ
เราจะไม่ให้การตายของป้าแตนตายเปล่าเราจะโหวตสีฟ้าฮะ
เฮ้ย
จริงจัง
เดี๋ยว
เอาจริงเหรอพี่
ปะเนี่ย
ไม่จริงไม่จริงกวนตีนมันเฉย
อ่ะ
เอ้ยเกือบ
skip บท
เกือบ
เกิดรอบป้าแตนเนี่ย
ๆเอาแล้วยืนมุงดูอะไรกัน เฮ้ยกูเห็นมีคนลงท่อ
ไหน
เดี๋ยวกูวิ่งไปไอ้นี่ก่อน
ไปไป ใคร
ว่าไงครับ
ผมเห็นมีคนลงท่อครับมีใครจะสารภาพไหม
ใครครับใครลงครับ
<laughs> ใครอ่ะอยู่กับใครอ่ะ
ใครลงท่อพี่
สีเขียวอะครับ
สีเขียวปะเออ ถูกคนด้วย
เออ
อ่า
อ้าวสีเขียวใช่ผมก็ว่าอยู่ทำไมมันแบบ
อะไร
เนาะเนาะ
ไอเนี่ย
คาตาครับคาตาครับ
<laughs> แล้วก็สงสัยสีเขียว
คือหลัก คือตอนเขาถามกันนะสีเขียวเงียบเว้ย ตอนผมก็คิดอยู่เอ๊ะสีเขียวเปล่าวะ
อ้าวออกเฉยเลยงอน
เออ
อ้าว
นี่
ไม่เขาหลุดเปล่าเขาหลุด
อ๋อ ป้าแตนแก้แค้นให้แล้ว
เหลืออีกคนนึง
ขอบคุณค่ะ
เสียงเพลงมันเข้าไมค์แล้วไง มันไล่แล้ว
ไล่ใครอ่ะ
ว่าไงครับ
ว่าไงครับ
สีฟ้าเพิ่งตายปะใช่ไหม
อ่ะ
อ้าว
เออเออว่าสีฟ้าตาย
ในห้องชีพจร
ไอ้กล้อง
ฮะกูอยู่กับมึงกูอยู่ซ่อมไฟอยู่
อ๋อเออว่ะ
เอาทะเลาะกันเองแล้วเอา
เอ้าเอ้าแล้วผีมึงโง่กูปะเนี่ยกูอยู่กับมึง
ไม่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 ขอโทษขอโทษลืมลืม
เออ
ชีพจรว่าสีฟ้าตายผมเลยมากด emergency
สีฟ้าอยู่ อะ ไม่ได้สปิกกับสีฟ้าดิเดี๋ยวนะ
มันก็เหลือคนเดียวแล้วป่ะครับ
เดี๋ยวขอถามก่อนสีแดงนี่เล่นเล่นนานยังหรือเพิ่งเล่น
เพิ่งเล่นครับ
อ๋อ
มันก็จะทำ quest ช้าๆหน่อยอะนะ
ใช่เปล่า
ใช่
มึงตายแล้วมึงจะพูดทำไมนะ
<laughs> ไม่ คือตอนเนี้ยคนที่ผมรู้อะว่าไว้ใจได้คือสีแดงคือผมอยู่กับสีแดงเว้ยตอนเนี้ยผมสงสัยคือสองคนคือระหว่าง
ใช่เขาไม่ได้ฆ่าแน่นอน
อะไรนะ
สีน้ำเงินกับสีม่วง
เอาแต่เมื่อกี้ผมเป็นคนเห็นสีเขียวลงท่อนะ
กูตรง เออว่ะ
งั้นก็เหลือสี
สีด
ฟ้าเอ้ยสีน้ำเงินเฮ้ยน้ำเงินอยู่กับเราน้ำเงินอยู่เอ้ย
ฮะ สีละ เออ
ไม่ไม่ไม่สีดำอยู่กับเรา
ดำ
สีดำอยู่กับเรา
เออ
ำเอ้ยแต่เมื่อกี้ผมรายงานสีเขียวไง
โอเคงั้นสีฟ้าไว้ใจได้แต่สีม่วงอ่ะยืนยันได้ไหมครับว่าอยู่ตรงไหน
ผมอยู่ห้องแอดมินไงครับ ห้องชีพจรเนี่ย
มีใครเห็นหรือเปล่า
ไม่มีครับ ผมเห็นเป็นปิดไฟแล้วผมก็เลยมานั่งดูห้องชีพจร
เออ
ฮะปิดไฟแล้วก็ไปดูชีพจรเหรอ
ฮะ
ผมเห็น
เฉยๆเหรอ
คนปิดไฟแล้วผมก็มานั่ง
เอ้ยเดี๋ยวหลุดปะเนี่ย
นั่งนั่งดูเฉยๆเหรอ
ไม่ได้หลุด
คือยังไงครับรอบนี้จะ skip หรือจะตัดสินใจโหวตหรือยังไง
ต้องตัดสินใจแล้วฮะไม่งั้นเราแพ้
เอา ถ้าเกิดพวกคุณคิดว่าพวกคุณบริสุทธิ์อ่ะ
โอเค
พวกคุณโหวตผมเลย แล้วพอถ้าเกิดไม่ผมไม่ใช่อ่ะ พวกคุณก็เคลียร์กันเอง เนี่ยผมโหวต
อ่าได้ครับ
โอเคโอเค
สรุปคือ
เอ้ยแต่เดี๋ยวโหวตกันยัง
โหวต
หมด
ห้องจบยังครับผม
โหวต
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 ใกล้จบ
เลย
ไปแล้ว
แล้วใกล้จบแล้ว
เลย
ผมว่า
แล้วที่เหลือพวก
เห็นใจ
ผมสงสัยสีดำว่ะ
คุณอ่ะถ้าเกิดพวก สงสัยใครพวกคุณก็โหวตกันเอง ตอนนี้พวกคุณโหวตผมเลย
เอ้ย
เอาจริง
ไอ้กล้องก็น่าสงสัยไม่แต่กล้องก็อยู่กับเรานี่หว่าอะไรวะเนี่ย
เออกูอยู่กับมึงกูยังไม่ไปไหนเลย
งงไปหมดแล้ว
ๆเนี่ย แล้วที่เหลือพวกคุณก็โหวตกันเองครับ
ไอ้รู้ว่าอาจจะเป็นสีน้ำเงินก็ได้นะแต่น้ำเงินเขาก็แบบบอกแล้วป่ะว่าสีเขียวเป็นคนโดดท่อ
มันเล่นคู่
โชค
อ่ะ
ดี
แต่อะ
นะ
ติดชึ่งอะไรอะไร ติดชึ่งติดชึ่งเอ้ยเอ้ย เอ้ยทำไรเฮ้ย
กดโหวตได้แล้วแหละ
เฮ้ยไม่ได้กดโหวตไม่ได้ต้องแก้ไฟ
นี่ไง
โอ้ผมก็นึกว่าสีแดง
วิ่งไล่จับกันอยู่เนี่ย
เอาคิดว่าสีแดง เอ้ยเห็นไหมสงสัยไอ้กล้อง
อ่ะอ่ะอ่ะ
เมื่อกี้สีแดงเขาเห็นศพผมแล้วว่าแต่เขาไม่บอกอะไรเลยอะฮะ
จบแล้วครับจบแล้วครับ
จริงเหรอเราเห็นเหรอ
ศพอยู่ข้างหน้าคุณนะคะ
เห็นตอนไหนวะ
ศพสีเหลืองอะฮะ
ผมมันไม่สงสัยสีแดงหรอกเพราะเขาบอกว่าเขาเพิ่งเล่น